เมื่อนมัสการพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ ให้องค์พระวิญญาณเต็มล้นในชีวิตของข้า ประกาศไปถึงเรื่องราวของพระองค์พระเยซู ที่มีต่อเราทุกเวลา เมื่อข้าได้เห็นพระเมตตาของพระองค์ หัวใจข้าเต็มล้นด้วยสันติสุขที่เกินความเข้าใจของข้า ให้ข้าได้มีชีวิตอยู่เพื่อรับใช้พระองค์ ให้เราเป็นเกลือและแสงสว่าง ประกาศไปถึงเรื่องราวของพระเยซู พระผู้ช่วยของข้า ให้เราเป็นเกลือและแสงสว่าง ประกาศไปถึงเรื่องราวของพระเยซูพระผู้ช่วยของข้า